Radio contact with the outside.
เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมแบ็คลิสกันอีกเช่นเคยนะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม LAC นั่นเองสำหรับใครที่อยากให้ผมเปิดเซิร์ฟเนี่ยขอมากันทุกคลิปเลย ตอนนี้ผมก็จะเปิดเซิร์ฟให้อีกแล้วนะ ก็จะเป็น map ที่ชื่อว่า Attack on Titan มันจะมีไททันไหม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ที่เท่าไหร่วะที่ 12 เวลาเปิดเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็น 16นาฬิกาเหมือนเดิมเลยนะ 16นาฬิกา 16นาฬิกา30 แล้วก็ 17นาฬิกาแล้วก็ 17นาฬิกา30 นะ ส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟก็มาที่ Community เหมือนเดิม จากนั้นก็กดไปที่เซิร์ฟเวอร์ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนหา map ที่ชื่อว่า Attack on Titan นะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เห็นภาพเนี่ยผมจะขึ้นภาพขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็นตัวที่ผมวงไว้สีแดงๆนั่นเอง นั่นคือ map Attack on Titan ที่ผมจะเปิดจะเห็นตอนเวลา 16นาฬิกานะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เปิด โดยรหัสเข้าเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นตัว C พิมพ์ใหญ่แล้วก็เลข2ก็จะเป็น C2 แค่นั้นเอง รหัสแค่นี้เอง เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปที่เซิร์ฟกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเมืองนะ แล้วก็มีกำแพงสูงๆนั่นคือ map Attack on Titan มันจะมีไททันจริงไหมทุกคนก็ต้องลองเข้ามาดูนะ โดยเวลาที่ผมจะเปิดเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็น 16นาฬิกา 16นาฬิกา30 คือ 16นาฬิกา30 นี่คือรีเซิร์ฟนะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีใครยิงตัวอะไรตาย ผมก็เลยต้องรีเซิร์ฟตลอด 16นาฬิกา30 แล้วก็ 17นาฬิกา 17นาฬิกา30 นะ แล้วก็ดูก่อนว่า 18นาฬิกาจะเปิดต่อเปล่า ถ้าเปิดต่อก็จะเปิดให้เล่นนะ ใน map ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ปืนได้ตามปกติเลย แล้วก็เรียกรถได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแค่ว่ามันเป็นเมืองใหม่แหละที่ผมจะเปิดให้ทุกคนได้เล่นนะ เวลารีเซิร์ฟอะไรก็ผมก็บอกไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะเปิดในวันนี้นะวันที่ 12 วันเสาร์นั่นเอง แล้วก็ใครอยากรู้ข้อมูลอะไรอีกเนี่ยผมอยู่ใน Discord นะ เวลาที่ผมจะเปิดเซิร์ฟเนี่ยผมก็จะอยู่ใน Discord ตัวนี้นั่นเลย นั่นเองนั่นเลยเลยวะผมจะอยู่ในห้องแถวๆพวกนี้แหละเอ้ยมีคนมานอน AFK อะไรตรงนี้ปะ ก็อย่าลืมเข้า Discord มานะครับผม เวลาเราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเราจะไม่เห็นห้องพวกนี้ แล้วเราก็มากดที่รับบทบาทเพศ จากนั้นก็กดติ๊กเลยนะ เราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเลือกเอา เลือกเสร็จก็จะมีห้องต่างๆเนี่ยโผล่ขึ้นมาเยอะแยะนะ ผมก็จะอยู่ห้องแถวๆพวกนี้แหละ เวลาผมจะเปิดเซิร์ฟทุกคนก็สามารถกดเข้ามามาคุยกันได้นะ เพราะว่าไมค์ในเกมเนี่ยมันค่อนข้างช็อต ผมไม่แนะนำว่าให้คุยกันในเกม แนะนำว่าให้เข้ามาใน Discord คุยกันแล้วก็เข้าเกมดีกว่า ผมก็จะบอกในนี้ เวลารีเซิร์ฟอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะพูดไปบอกในนี้เลย ดังนั้นเนี่ยเข้ามาให้ได้นะ แล้วก็จะมี member ตรงนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับใครที่สมัครสมาชิกช่องเราแม่ขอขายของหน่อยสำหรับยศ member เนี่ยจะได้รับได้ยังไงให้ทุกคนเนี่ยสมัครตรงนี้เลย โดยที่เริ่มต้นอยู่ที่ 35 บาทต่อเดือนแค่นั้นเองนะ ก็ 35 บาทต่อเดือน แล้วคุณจะชื่อของคุณด้านหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้ของผมติดอยู่ โอ้โห แบบชื่อแบบเท่ๆเลย โดย อีโมจิต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตเข้ามาทีหลังในตอนนี้ผมยังไม่อัปเดตนะเดี๋ยวผมจะไปจ้างคนทำอยู่ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้วให้เราเข้า Discord มาจากนั้นเนี่ยผมจะเป็นตัวนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยทักมาเลยบอกว่าพี่ครับผมสมัครสมาชิกช่องพี่ครับผมก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็ให้ยศสีเหลืองๆซึ่งยศสีเหลืองๆทำอะไรได้ ก็คือเข้าได้ทุกห้องครับไม่มีจำกัดแล้วก็สามารถลากย้ายผู้ฟังผู้คุยอะไรกันอยู่ตรงนี้สามารถย้ายห้องได้อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นสลับ VIP นั่นเอง พอสลับกลับเข้ามาในเกมเนี่ยผมก็ขอทวนอีกรอบหนึ่งนะ จะเปิดเซิร์ฟเวลา 16 นาฬิกา รีเซิร์ฟ 16 นาฬิกา30 17 นาฬิกา 17 นาฬิกา30 แล้วก็ 18 นาฬิกานะ โดยเปิดเซิร์ฟเนี่ยผมก็ใช้รหัสเป็นตัวนี้เลยOpen Server จากนั้นก็เลือกเซิร์ฟเวอร์แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาต Start Server ให้ทุกคนดู ก็จะเป็นตัวนี้ C2 พิมพ์ใหญ่นะ C2 แค่นี้เอง รหัสก็จะเป็นประมาณนี้ ผมก็จะแชร์ ตามเวลานี้เลย อย่าลืมเข้า Discord กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าจะเจอกันในเกมตอน 4 โมงเย็น 16 นาฬิกาของวันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you're on my way fuck you bitch กู keep on กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง เพราะมึง